สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่อง <coughs> เป็นเรื่องพวกไฟฟ้านะในเกี่ยวกับวงจร เราจะมาทำแบบมุมมองไม่เหมือนใครกันนะฮะในการทำให้เร็ว จงหากระแส I ครับกระแสที่ออกจากเซลล์ไฟฟ้าเลยเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสรวมนะฮะโดยการเคลื่อนที่ออกแบบนี้เนี่ย กระแสรวมนะต้องมีทิศทางของกระแสด้วยนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงครับนะตั้งใจดูดีๆนะครับ ตั้งใจดูดีๆนะ สี่ขนานสี่ตอบสองนะถ้า R เหมือนกันจับ R หารจำนวนตัวก็จะได้เป็นสี่หารสองมีสองตัวถูกปะ ก็ได้สอง นะพอเป็นสองปั๊บสองอนุกรมสองอนุกรมสองเป็นเป็นหก ถูกปะ I เท่ากับ V ส่วน R สามสิบสามส่วนหกก็คือ สิบเอ็ดส่วนอะไรนะ ส่วนสองตอบ ห้าจุดห้า จบ ห้าจุดห้า จบข้อนี้ครับก็ไม่ได้ยากต่อไปครับ ข้อนี้ครับก็ถามหา I อีกแล้วก็ถามหา I ถูกป่ะ I ที่ออกจากเส้นนี้แล้ว ก็คือ I รวมนะครับดังนั้นผมก็จะสามารถหาได้นะฮะ โดยทำแบบนี้ดูดีนะไม่ได้เล่นกลนะครับนะสามอนุกรมสามได้ หก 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 หกหารสามเพราะมีสามตัว ถูกป่ะหกหารสามได้สองไม่งงนะฮะ ถูกป่ะเนี่ย สอง สอง สองอนุกรมสามเป็นห้าห้าอนุกรมสามเป็นแปด ถูกป่ะ หกนะครับเจ็ดแปดนะดังนั้น I แต่เท่ากับสิบสองนะฮะคือ V เนี่ยส่วน R ก็คือเลขแปด หารแปดครับ ก็จะได้เป็นใช้แม่สี่ได้ก็เป็นสามส่วนเลยนะ สามส่วนสี่ ไหมสามส่วนสอง ถูกป่ะ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์นะครับตอบ หนึ่งจุดห้า ข้อนี้ก็จบ นะตอบ หนึ่งจุดห้า นะครับนะจบนะครับ